สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก่งศักดิ์และเกษตรนะครับ เอ่อมื้อนี้นะครับจะพาพี่น้องมาเบิ่ง การเลี้ยงปูนานะครับ ในบ่อซีเมนต์นะครับ ไอ้ที่ผมเลี้ยงเนี่ยนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับผม เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งเลยครับ นี่ครับ อยู่ในนี้ประมาณสิบกว่าตัวนะครับผม ปูที่ได้มาจะเป็นปู เอ่อ ช่วงหนึ่งที่เพิ่นเอามาขายนะครับ พอผมก็เลยซื้อไว้ ตอนแรกว่าจะเฮ็ดกินล่ะ ผมก็เลยว่าเอ้า ลองเลี้ยงมันก่อนนะมันเป็นจั่งใดก็เห็นเพิ่นเลี้ยงว่าซั่น อีกส่วนหนึ่งก็เป็นปูที่ผมไปเฮ็ดงานนะครับ แล้วผมก็เก็บ อยู่ข้างทางนะครับ มาปล่อยไว้ มื้อนี้ผมเก็บได้หกตัวครับเอาลงไปเมื่อกี้นะครับ บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง ชุดก่อนประมาณอาทิตย์แล้วนะครับที่ว่าซื้อมานี่นะครับ ส่วนอาหารที่ผมให้ลงไปก็เป็น ข้าวสุกนะครับ ข้าวเจ้าเรานี่แหละครับ ให้ลงไปให้กินนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ หลายตัวอยู่เด้ พูดนะ เต็มเลยนะครับ ผมเห็นเพิ่นเลี้ยงนะครับผมก็เลยว่าลองเบิ่งนะครับ ผมเอาเฟืองลงกับส้นดีได้แหละครับผม เหี้ย นี่ครับ เพิ่นจะรีอยู่ในนี้พูดนะ มันเกือบยี่สิบพุ่นเด้ครับ ยามจั่งซี้เขาสิเอ่อ หลบนะครับแต่ว่ายามมื้อแลงจั่งซี้ ก็สิเห็นออกมาแหน่ครับผม เดี๋ยวอีกประมาณจักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่า สิตายสิยังส่ำใดนะครับ อัตราการรอดสิส่ำใด นะครับสิตายเบิดบ่หรือว่า อ่าจะยังเบิดหรือว่า เอ่อจะตายครึ่งหนึ่ง จะยังครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่ง นะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะรู้มั้งครับผมว่าถ้าจะตายก็คือ น่าจะตายไปเลยครับ แต่ว่ามีชุดนี้เนี่ยชุดก่อนหน้านี้นะก็ได้อาทิตย์แล้วได้ครับผม ถ้าทรงมีตายเป็นตัวสองตัวแน่ผมก็จะ เอาดินมาลงเบิ่งนะครับ ถ้าดินลงแล้ว รอดก็แสดงว่า พื้นที่ ตอนนี้ยังบ่โอเคนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเพื่อจะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ